สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 1 วันนี้เราไปดูกันว่าน้องใหม่เรารู้สึกยังไง รวมไปถึงน้องๆมาจากที่ไหนกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพิทครับ จบจากหอวังครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟางค่ะ จบจากสามเสมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคิกค่ะ จบจากสาธิตมมสค่ะ
ชื่อเปรมี่ค่ะ มาจากร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์นะคะ จบจากบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินค่ะ จากสาธิตปทุมวันค่ะ
สวัสดีค่ะ เพลงพินนะคะ มาจากนิวตันค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย
ชื่อนนท์ครับ จบจากขอนแก่นวิทย์ครับ
ชื่อกายครับ จบจากสาธิตมอดินแดงครับ
ชื่อทรายค่ะ จบจากสาธิตศึกษาศาสตร์ค่ะ
ชื่อเพชรครับ จบจากขอนแก่นวิทยายนครับ
ชื่อโบแคนครับ จบจากขอนแก่นวิทย์ครับ
พวกเราจบจากวมวมข
สวัสดีครับ ชื่อพัฒภูมิครับ มาจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับ
สวัสดีครับ ชื่อว่าดาครับ มาจากนิวตัน มาจากกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราจบจากโรงเรียนมัธยมปัญญารัตน์
ค่ะ ชื่อเนยค่ะ จบจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ชื่อเมเปิลจบจากสาธิตศึกษาศาสตร์เหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแชมป์นะครับ จบจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม
พวกเรามาจากร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อส้มซ่านะคะ และหนูจบจาก Kicker Park International School ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเชอรี่ จบจาก International Community School ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบอร์ดี้ค่ะ โรงเรียนมาแตร์เดวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปังหวานค่ะ มาจาก KMIBS ค่ะ
สวัสดีค่ะ นาน่าค่ะ จบจาก Anglo Singapore International School ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนเน่ค่ะ มาจากโรงเรียนดรุณศิกขาลัยโครงการวมวค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อปังปอนจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ
พวกเราจบจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล เฮ้
พวกเรามาจากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล เอ้
Today I'm like very excited, very happy and very motivated to study starting 23rd of June.
今天我很兴奋来到这里。
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ พี่ๆกับบุคลากรก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ ทุกคน friendly มากๆเลยค่ะ
ก็มีแต่คนน่ารักน่ารักค่ะ
ทุกคน friendly อาจารย์แนะนำดีมากเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วว่าอาจารย์แนะนำดีเพื่อนๆก็ friendly ค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทุกคนดีมากเลยค่ะ ทั้งบรรยากาศทั้งผู้คนทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ
ก็นะครับวันนี้ใส่ชุดนักศึกษาวันแรกตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็อยากเรียนเร็วๆแล้วครับ เพราะว่าตอนที่นี่น่าเรียนมากเลยครับ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆก็ดูใจดีแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
ครับผมคือ
ผมต้องเกริ่นก่อนว่าช่วงที่ผมมาอ่านหนังสือเพื่อสอบเข้าเนี่ยผมก็ได้ เห็นแล้วก็ดูสังคมคณะมาเรื่อยๆนะครับอย่างผมก็อ่านที่คาเฟ่มีเธอใช่ไหมครับในวันนี้ที่ผมได้มาประถมนิเทศแล้วก็ได้อยู่ในฐานะของนักศึกษาแพทย์จริงๆเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเชื่อว่าคณะเนี่ยสามารถพัฒนาทำให้ผมเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ดีได้แน่นอนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกดีมาก ๆ ที่ท่านอาจารย์มาต้อนรับพวกเราอย่างดีนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็มาให้ความรู้มาแนะนำเราในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพจิตด้วย ก็ยินดีเป็นอย่างมากที่ท่านอาจารย์ได้ มีความแคร์สุขภาพจิตของนักเรียนใหม่อย่างพวกเราด้วย ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยค่ะ
ก็มาปฐมนิเทศวันนี้ก็รู้สึกว่าได้เจอเพื่อนๆหลายคนมากเลยครับ ทั้งคุ้นหน้าไม่คุ้นหน้า ก็อยากที่จะ make friend กับทุกคนนะครับ
ชื่อพอชครับ
ชื่อแก้มค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่เจอเพื่อนเยอะแยะเลย ตอนแรกรู้สึกว่ารู้จักเพื่อนเยอะแล้ว แต่ว่าพอมาวันนี้ก็คือแบบ เจอหน้าใหม่เยอะมาก แล้วแบบว่าก็อยากทำความรู้จักเพื่อนทุกคนเลยครับ
ใช่ค่ะ เพื่อนทุกคนนะคะน่ารักมากแล้วก็คือ nice มากเลยใช่ไหมแบบเวลาที่แบบไป make friend คือเพื่อนแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ อยากแบบเปิดเทอมแล้วก็แบบเรียนกับเพื่อนๆแล้วค่ะ ถูกเจอกันนะคะ ขอบคุณ
ก็รู้สึกว่าได้เจอวันนี้ก็ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ก้าวเข้ามาในสังคมใหม่ๆดีค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะก็วันนี้เป็นกิจกรรมปฐมนิเทศก็ได้ เข้าร่วมกิจกรรมสนุกๆค่ะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่หลายคนเลยค่ะ
ตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากครับ ได้เจอเพื่อนๆที่แบบตอนแรกรู้จักกันแค่ออนไลน์ก็มาเจอหน้าตัวจริงก็รู้สึกสนุกแล้วก็พบกับเพื่อนๆใหม่ๆครับผม
ค่ะก็ พอดีมาประชุมปฐมนิเทศวันนี้ก็รู้สึก อบอุ่นมากค่ะ ทางคณะแพทย์ ให้การต้อนรับผู้ปกครอง แล้วก็ นักศึกษาแพทย์ได้ดีมากๆ แล้วก็ได้ฟังคำแนะนำจาก อาจารย์แม่แล้วก็ อาจารย์ของคณะ ที่ให้คำแนะนำในการดูแลลูกๆ เพื่อที่จะศึกษาต่อคณะแพทย์ที่นี่ แล้วก็ ให้ความรู้ว่าเราควรที่จะดูแลลูกยังไง ก็จะทำให้คุณแม่สบายใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่จะให้ลูกศึกษาต่อที่นี่จน จบแพทย์ ภายในระยะเวลาที่6 ปีนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรอะค่ะ
สั้น
เอา อันนี้เป็นความรู้สึกจากขั้วหัวใจของผมเลยนะครับ คือผมรู้สึกว่า ปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีมากครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอกับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ได้มาเจอกับเพื่อนๆเก่าเพื่อนๆใหม่ เพื่อนร่วมรุ่นคณะแพทย์ของพวกเราดีใจจริงๆครับ ดีใจมากๆเลย
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้เจอเพื่อนๆเยอะเลยค่ะ
สนุกมากๆค่ะ แล้วก็เพื่อนๆน่ารักมาก คุณครูต้อนรับอบอุ่นมากๆค่ะ
รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่น่าอยู่มากค่ะ เพราะว่าแม้กระทั่งเพื่อนๆ แล้วก็คณบดีเอง แล้วก็อาจารย์คนอื่น friendly ทักทายเราอย่างดีเลยค่ะ
รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยอย่างที่เพื่อนๆบอกกัน แล้วก็เพื่อนๆน่ารักทุกคนอาจารย์น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ความรู้สึกกับคณะแพทย์แล้วผมรู้สึกยินดีและภูมิใจมากๆครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม